เป็นป่า ท่านเริ่มเป็นเสือ โอ้ มันยังแดดอยู่เลยเหรอ
โอ้โหมันแก้วไปถึงไหนตัวนี้ เป็นแต่แก้วน้ำพอ
ไปเดินไปเลย
ตัดลูก
มาเดินมาเอาแก้วเลย เร็วลูกเร็วลูก มาเอาแก้วแล้ว
300 กว่าบาท อันแต่ว่าแล้วแต่รุ่นเด้ ดูพี่เดินดูพี่เดิน ดูพี่เดินกันหมดเลย
ลูกยานหยา
เดินมาเอาแก้วป้อน แก้วเป็นแรงผลักดันในการเดิน
กลับไม่ได้เล่นเหม็น
เขาตัวมันอันนี้มันละตำ มันละขี้มันก็ลาก
ทำกับข้าวเสร็จแล้วกันสิก้นลูกอีกนี่
มันก็ลาก
ไหนลูกไปเอาแก้วกับพ่อ
นี่มาเอาแก้วพ่อเร็วลูกเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ให้แม่พาเอาบอล
เด็กน้อยไม่ยอมเดิน
จึ้งจึ้ง
เด็กน้อยไม่ยอมเดินแล้วหนึ่ง
จึ้ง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  ดูพี่ปั่นจักรยาน ไหนถ่ายได้ยัง
อืม
ไม่เอา
ใช่ล่ะ
ถ่ายแล้ว ถ่ายรูปให้หน่อย
ถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายไปเรื่อยๆ
ถ่ายแนวตั้งอ่ะ
เอาเตะไม้พ่อเร็ว
เตะไปให้พ่อเลย โอ้โหขาฉีกแล้วเนี่ย อัดเตะไป ปัง
ว้ายมาเลยมาเลยมาเลยภาคินเนี่ย
เดี๋ยวใบไม้แห้ง
บอลอยู่นี่ลูก บอลอยู่เนี่ย
เดินไปลูก
ภาคิน
เดินเดิน เดินเดิน
สนใจขยะซะแล้ว
ใบไม้ลูก เอาเตะเตะเตะ
ว้ายเก่งจังเลย
เตะ
ว้ายว้าย
เตะไปเลยเตะ ต้องซื้อแบบนี้มาไว้ให้ซื้อเลยเนี่ย โอ้อะไรลูก
เห็น เห็นแก้วน้ำ
เอาไม่ได้ลูกใครวะ
ของพี่เขาลูกของพี่เขาไม่เอา
ไม่ได้ ให้แม่พาเดินไป ปลูกหญ้าไม่ติดโอ้ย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 
จ้าเอ จบคลิปแล้วครับ
ทางนี้ เอาทางนี้ เอา
บ๊ายบาย ภาคินจะกลับบ้านแล้วครับ ภาคินจะกลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับเหงื่อหัวออกเยอะมากเลย
บาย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 
บาย
บายบายบาย
บาย
แป๊กเลยแม่แป๊กเลย